ยเชียงรายโว้ยสู้ๆ3 แต้ม3 แต้ม
เกมครึ่งเวลาแรกที่สิงห์สเตเดียมเริ่มแล้วครับเจ้าถิ่นในชุดสีส้มกางเกงสีดำนะครับ บุกจากซ้ายไปขวา เอาละครับวางมาซ้ายพานุพงศ์เปิดมาเอาแล้วหลุดเลยครับลูกนี้แปรโอ้โห แปรด้วยซ้ายยิงไปเข้าข้างตะข่ายเองครับจังหวะจบของเศรษฐวุฒิวงศายครับ ฝากไปที่นพนนท์ เปิดต่อมาเอเลียนโรข้ามหลอกแล้วทำชิงกันลูกนี้เข้าขวากดเบาเกินไปครับโอ้โหจังหวะทำชิงกับพานุพงศ์นะครับถือว่าทำได้ดีครับแต่ว่ามาแป๊กในจังหวะยิงนะครับเอเลียนโรกอนซาก้า ข้างหน้ามีเอกนิตครับส่วนบิวยังวิ่งประคองอยู่นะครับ เปิดมาลูกนี้อ้าวบิวหลุดเลยครับบิวแตะมาแล้วลูกนี้ไหลแล้วก็ชติพัฒน์แต่งเข้าซ้ายจริงลูกนี้
โอ้โห
เรียบร้อยครับ1-0โอ้โหแต่กว่าจะเข้านี่ลุ้นตั้งแต่จังหวะของบิวโรซีมาครับสุดท้ายมาจบงานที่โชติพัฒน์พุ่มแก้วครับ19 นาทีเชียงรายขึ้นนำแล้ว 1-0 ครับเล่นกันแค่ไม่กี่จังหวะครับ
เนี่ยครับ
ต้องชมเฟลิเป้ครับจ่ายตัดมาแล้วก็ดูจังหวะหลอกของบิวแล้วใจกว้างครับไหลโชติพัฒน์ก็ใจเย็นเหลือเกินครับแต่เข้าซ้ายติดปลายมือชนินแต่บอลก็ยังพอจะแรงเข้าประตูครับเป็น
โอ้โห
1-0 ครับ
นี่ครับจังหวะนี้จ่ายทะลุมา4คนเลยครับบิวดึงจังหวะมาหลอกจะยิงไม่ยิงครับจ่ายมาโชติพัฒน์หลอกหนึ่งจังหวะด้วยขวาแล้วมายิงด้วยเท้าซ้ายครับพยายามที่จะปัดแล้วนะครับชนินแต่ว่าบอลยังแรงเข้าประตูได้ครับดูครับโยกหลบแนวรับถลับไปหมดเลยแล้วจังหวะนี้ครับ
เอลสตอร์ครับเอาพลาดแล้วครับจูเนียร์เอลสตอร์เป็นโอกาสของเชียงรายครับขึ้นมา3คนบิวเลือกยังไงบิวยิงเองซะเลยครับโอ้โหไม่ตรงกรอบขวามีซ้ายมีครับบิวบอกเมื่อสักครู่ที่จ่ายไปแล้วคราวนี้ขอจบเองครับ
โอ้โหใจคอลูกนี้ครับบิวครับ
เอลิอันโดร ให้สิริโชคลองยิงเลยครับลูกนี้ ต้องปัดทิ้งออกไปก่อนครับจังหวะเซฟของสลานนท์อนุอินครับ เอลสตอร์ครับเปิดยาว ชลบุรีเก็บได้ครับลุยมาลูกนี้เอาครับสิริโชคขวาจริงแล้วก็ต้องปัดอีกแล้วครับวรชิตครับเปิดมาลูกนี้ได้โขกแล้วก็ตีเสมอ
โอ้โห
1-1จากเอลิอันโดรครับ นาทีที่38ครับชลบุรีตีเสมอเชียงรายได้แล้วครับ
โอ้โหยิง2ประตูติดต่อกันแล้วนะครับเกมที่แล้วยิงโทษให้กับชลบุรีด้วยครับเอาชนะสุพรรณบุรีไป4-1เกมนี้มาหม่งครับตีเสมอให้กับชลบุรีได้สำเร็จครับ1-1นาทีที่38เอลิอันโดก่อนซักก้าครับ
ก็เป็นจังหวะอันตรายของชลบุรีนะครับ ตัวประกบนี่ไม่ขึ้นนะครับและยืนประกบอยู่กับเฟลิเป้ครับเฟลิเป้ไปดันอย่างเดียวนะครับ
โอ้โห
ไปกดดันแต่ว่าไม่ยอมเทคนะครับทำให้เอลิอันโดรซึ่งตัวใหญ่กว่าครับ
ครับ เอกนิษฐ์จะเป็นคนเปิดนะครับ
เอกนิษฐ์ครับเปิดไปลูกนี้เสา2หม่งได้แต่ว่าก็ไม่ดีครับจังหวะเติมเกมของบินเนอร์เอลิเก้นะครับแล้วผู้ตัดสินครับคุณธีติชัยนวลจันทร์นะครับกระเป๋าจบเกม 4-5 นาทีแรกที่สิงห์สเตเดียมครับสิงห์เชียงรายยูไนเต็ดกับชลบุรี FC เสมอกันอยู่1-1ครับครึ่งหลังครับชลบุรีครับเปลี่ยนมาบุกจากซ้ายไปขวา ข้ามหลอกแล้วครับถึงเศรษฐวุฒิด้วย เศรษฐวุฒิให้มานพนนท์เปิดเร็วเลยครับเสา2แล้วก็วิ่งมาโมงลูกนี้เรียบร้อยครับแซงนำ2-1ครับ อูแนวรับของสิงห์เชียงรายยูไนเต็ดครับ ประกบตัวพลาดครับเล่นมาไม่ถึงนาทีครับชลบุรีบุกมานำเชียงราย 2-1 ครับ
ดูครับจังหวะเปิดตรงนี้ได้ดีมากเลยครับนพนนท์แล้วจังหวะเทคตัวขึ้นโหม่งนะครับโอ้ไม่มีใครตามประกบมาด้านหลังครับพยายามถอยที่จะไปช่วยครับจังหวะนี้สุดท้ายนี่ก็มาถึงศีรษะของเอลิอันโดก่อนแล้วนะครับ
คือทางฝั่งเชียงรายพลาดกันเองครับเพราะตัวประกบเนี่ยเป็นโชติพัฒน์ซึ่งรูปร่างเล็กครับ3เซนเตอร์ฮาฟเนี่ยเทมาเสาแรกหมดนะครับแล้วโชติพัฒน์จะไปสู้อะไรกับเอลิอันโดครับเรียบร้อยเลยครับ
ดู ครับ ครับ เอาครับมาลุ้นลูกเตะมุมของสิงห์เชียงรายครับสุริยาสิงห์มุ้ยจะเป็นคนเปิดเข้ามาครับส่งสัญญาณให้เพื่อนแล้วครับ
สุริยาครับปั่นมาจังหวะนี้บอลอ้าวแม่ฟ้องโดนแขนครับแล้วผู้ตัดสินเป่าจุดโทษครับ บอลไปโดนแขนผู้เล่นของชลบุรีในกรอบเขตโทษนะครับ บิวกับชนินครับ วิ่งมาเท้าขวาแล้วก็ซัดลูกนี้เรียบร้อยครับเดาใจถูกแต่ว่าไปไม่ทันบอลครับบิวครับตีเสมอให้กับสิงห์เชียงรายยูไนเต็ดครับ
ดูจังหวะยิงครับของบิโรชมานี่ชนินนี้พยายามพุ่งไปแล้วครับแต่ว่าไปไม่ถึงครับเนี่ยไปถูกทางแล้วครับแต่ว่าปัดไม่ถึงครับ
จริงๆฤดูกาลนี้ บิวเองก็มีช่วงที่จุดโทษไม่เข้าเหมือนกันนะครับแต่ว่าลูกนี้ก็น่าจะชัวร์ครับ ฟรี corner ของชลบุรีก็เปิดมาแต่ว่าโดนเตะทิ้งไปก่อนอ้าวไม่พ้นดาบ2ยิงสวนเลยครับแต่ว่าไปเข้ามือสลานนท์ครับจังหวะยิงไกลของพานุพงษ์พลซา ยังไงครับทางขวา สมคิดเปิดไปลูกนี้ลึกเกินไปอ้าวแต่ว่าซ้ายยังมีเติมมาสุริยายิงอัดใส่เลยครับบอลข้ามคานครับจังหวะซ้ายของสุริยาสิงห์มุ้ย
ยังดีครับจังหวะนี้เศรษฐวุฒิวงสายของชลบุรีเองก็วิ่งเบียดตามมาด้วยครับทำให้สุริยาสิงห์มุ้ยนี่ก็ต้องเร่งยิงครับ
สิทธิโชคยกไป บอลที่ฉัตรมงคล ฉัตรมงคลเปิดเลยครับลูกนี้แล้วก็ตามมาชาร์จโอ้โหเบาเกินไปแล้วโดนเหลี่ยมไม่ดีครับ อูสอดขึ้นมาชาร์จครับเศรษฐวุฒิวงสายอยู่ฉีกมาเล่นด้านริมเส้นนะครับ ย้อนกลับมาพิธิวัฒน์ โชจีฮุน โชจีฮุนไหลมาสนุกรานอ้าวโดนแซะแล้วได้เป็นฟรีคิกครับจังหวะฟาวล์ของนพนนท์คัชพลายุกครับ ลูกที่5ในเกมนี้ครับจะมาหรือเปล่า เอาครับลุ้นขึ้นนำอีกครั้งครับสุริยาข้ามหลอกแล้วโชจีฮุนซัดลูกนี้ปัดแล้วซับเรียบร้อยสิครับโอ้โหแต่เดี๋ยวต้องดูล้ำหน้าหรือเปล่า ไม่มีธงล้ำหน้าด้วยครับโอ้โห กลายเป็นว่าชนินครับปัดมาแล้วก็ตั้งบอลให้กับสลาวุธอินแป้นครับโขกเข้าไปเหน่งๆเลยครับ
ดูครับจากลูกฟรีคิกของโชมนี้ ยิงได้ดีมากนะครับแต่ว่าจังหวะนี้ไม่กล้ารับนะครับชนินปัดออกมาแล้วมาเข้าทางสราวุธอินแป้นยืนตรงนั้นพอดีครับ
เอเลียนโรครับให้เบิ้ลมาลูกนี้เอาแล้วครับมีโอกาสครับบอลที่ชานรงค์ไหลมาแล้วก็ได้ยิงแป้วสกัดเข้าโกตัวเองครับโอ้ไม่น่าเชื่อครับ
โอ้โห
อู้จังหวะความผิดพลาดของสุริยาสิงห์มุ้ยครับเจตนาจะสกัดแต่ว่ากลายเป็นจิ้มเปลี่ยนทางเข้าโกตัวเองเฉยเลยครับตอนนี้ตีเสมอ 3-3 นาที 78 ครับ
โอ้โหสนุกมากเกมนี้ดูครับจังหวะนี้ต้องชมครับชานรงค์ครับจ่ายมาลูกนี้วรชิตแปะลูกนี้แบบเหมือนเบาๆครับโอ้แต่ว่าจังหวะนี้ไปโดนเท้านะครับของสุริยาสิงห์มุ้ยนี่ครับจะเหมือนจะเอื้อมในบล็อกนะครับแต่ว่าสุดท้ายไปโดนปลายเท้าครับเปลี่ยนทางเข้าประตูตัวเองไปครับนี่ครับแปะแบบเบาๆครับนี่พุ่งไปถูกทางแล้วนะรอรับแล้วครับสนานนท์แต่สุริยาโอ้โหเท้าเร็วไปหน่อยครับ3-3แล้วครับ
1-2 กับพิธิวัฒน์ เปิดมา บอลวสันต์ครับวสันต์เปิดมาลูกนี้เอ้าออกมาวืดแล้วโดนยิงสวนบอลไม่ตรงกรอบครับโอ้จังหวะผิดพลาดของชนินครับ แล้วก็เป็นสมคิดชำนาญศิลป์ครับกลับตัวยิงด้วยขวาครับบอลไม่ตรงกรอบครับ ให้ทางด้านของสลาวุธครับ ขวามีครับขวาไม่ได้ว่าเปิดหักมาลูกนี้จับไม่ดีแล้วก็ยังไปต่อได้บิวขึ้นแล้วซัดลูกนี้ปัดไม่ได้ครับตัวซ้ำเคลียร์ทิ้งออกไปก่อนครับเสียลูกเตะมุมโอ้โห super save ของชนินครับไม่งั้นนี่โดนลูกที่4ไปแล้วครับ สวนก็ไม่ได้ครับข้างหน้ามีบิวคนเดียวครับเพื่อนเมื่อสักครู่นี้ก็ลงมาช่วยเกมรับกัน ธนศักดิ์ มาที่สมคิดชำนาญศิลป์ครับสมคิดเจอกับนพนนท์ สมคิดเอายังไปต่อมีชานรงค์มาช่วยครับสมคิดเอาพลิกหนีไม่ได้สมคิดจริงลูกที่เสาแรกเรียบร้อยครับโอ้โห แซงนำ4-3ครับเกิดอะไรขึ้นที่สิงห์สเตเดียมครับสมคิดชำนาญศิลป์นาที91ครับ
โอ้โหนี่ถูกโฉลกครับชลบุรีมากครับสมคิดชำนาญศิลป์นะครับ
ฤดูกาลทั้งซีซั่นยิง2ลูกครับยิงชลบุรีไปกลับแล้วดูลูกนี้ชานรงค์พลาดนพนนท์ก็พลาดครับปล่อยให้หมุนแล้วขวาอู่ชนินเองก็ทิ้งที่ว่างตรงเสาแรกไว้พอสมควรเลยครับแล้วสมคิดก็ยิงแม่นด้วยครับมุมก็มีแค่ตรงนั้นนะครับยิงได้ดีมากครับเท้าขวาครับ
โอ้โห ครับ โอ้โหดูครับจังหวะนี้ดูครับจังหวะม้วนตัวกลับมาครับสมคิดชำนาญศิลป์ชานรงค์ปล่อยครับแล้วก็นพนนท์ก็ปล่อยไม่ตามครับแล้วปล่อยจังหวะนี้สมคิดม้วนตัวกลับมายิงด้วยเท้าขวาครับบอลพุ่งเข้าประตูเรียบร้อยเลยครับชนินปัดไม่ทันแล้วครับตอนนี้ผู้ตัดสิน จะทดเวลายังไงครับไม่ทดแล้วครับ
ก็4-3ครับเกมที่สิงห์สเตเดียม